สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาแจกสูตรชงชาเขียว ห้า ลิตร เอาไว้ทำขายกัน สูตรนี้อร่อยลงตัวขายดีแน่นอน ไปดูส่วนประกอบกันได้เลยครับ น้ำเปล่า ห้า ลิตร ชาตรามือ ชาเขียวผงปรุงสำเร็จสำหรับชงชาเขียวนม หนึ่งห่อ สองร้อย กรัม น้ำตาลทราย ห้าร้อย กรัม ผงครีมเทียมตาคอฟฟี่เมท สองร้อย กรัม นมข้นหวานตาคาร์เนชั่น น้ำหนักสุทธิ ห้าร้อยห้า กรัม ใช้ สอง กระป๋อง นมข้นจืดตาคาร์เนชั่น ขนาดน้ำหนักสุทธิ สี่ร้อยห้า กรัม ใช้ สอง กระป๋อง เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เรานำน้ำเปล่า ห้า ลิตรขึ้นตั้งไฟ จุดไฟใช้ไฟแรง พอน้ำเดือดพล่านแบบนี้ก็ปิดแก๊สครับ แล้วก็ยกลง แล้วให้เราเทผงชาเขียวลงไปในทันที ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันครับ อืม กลิ่นหอมมากๆตอนนี้ พอเข้ากันดีแล้วให้เราปิดฝาทิ้งไว้เป็นเวลา สาม นาที กลิ่นเขาจะได้ตลบอบอวนอยู่ในหม้อครับ พอครบ สาม นาทีให้เราเปิดฝา แล้วนำไปเทกองเอาเศษชาออก ให้เราเตรียมกระมังมาครับ แล้ววางกระชอนลงไป แล้วปูทับด้วยผ้าขาวบาง นำน้ำชามาเทกองลงไปได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำชาร้อนมาก พอเทลงไปหมดแล้วให้เรารวบผ้าขึ้น แล้วทำการคั้นเอาน้ำชาออกมานะครับ ตอนนี้เขายังร้อนอยู่ให้เราใช้ทัพพีกดๆครับ กดๆเค้นๆออกมาให้มากที่สุด พอน้ำชาออกหมดแล้วก็นำกากไปทิ้งได้เลยครับ แล้วก็ให้เรารีบปรุงรสขณะที่น้ำชายังร้อนอยู่ ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ ตามด้วยคอฟฟี่เมท นมข้นจืด นมข้นหวาน ใช้สองกระป๋องนะครับ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนให้ส่วนผสมละลาย ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ ชาเขียวของเรา อืม พอส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สูตรชงชาเขียว ห้า ลิตร พอเริ่มเย็นตัวลงแจ็คก็นำมาใส่ในหม้อแบบนี้ หรือใครจะใส่โหลก็ได้นะครับ หม้อนี้แจ็คลงทุน สองร้อยแปด บาท ถ้านำไปขายใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ขายได้ตั้งแต่ราคา สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาทแล้วแต่พื้นที่ครับ ก็ให้เราตักน้ำแข็งใส่แก้วนะครับ ขายเป็นแก้วๆแบบนี้ เทชาเขียวใส่ได้เลย อืม แล้วก็ราดนมข้นจืดเพิ่ม ชิมดูครับ อืม หอมหวานมันเย็นชื่นใจนะครับทางบ้านลองไปทำตามกันดูสามารถทำขายเป็นอาชีพได้วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ